ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับวัย45ขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะเพราะในสูตรนี้นะคะจะประกอบด้วยสรรพคุณนะคะที่โดดเด่นทั้ง3ประการค่ะเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะเรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของสายตาค่ะและส่วนที่3ค่ะคือเรื่องเกี่ยวกับ กระดูกแล้วก็ข้อต่อค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลับวิจัยเ e n อ Innovation ค่ะและด้านหน้าของกิ่งตรงนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์คอร์ทัสสูตรใหม่ล่าสุดค่ะ LCQ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าสูตรตำรับคอร์ทัสนี้นะคะผ่านการวิจัยคิดคน้นภายใต้ l ล b มาตรฐานระดับสากลเ e n อ Innovation ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 17025ค่ะ l a บวิจัยของเรานะคะพร้อมด้วยเรื่องของทีมวิจัย เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยค่ะดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าโรงงานของเราและแหล p วิจัยของเรานะคะคว้ารางวัลตัวของนวัตกรรมระดับนานาชาติเนี่ยมามากกว่า10รางวัลน,นอกจากนี้นะคะตัวโรงงานเซนเบลเทคนะคะที่ผลิตตัวของคอรัสตัวนี้เนี่ยยังเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลอีกด้วยค่ะที่ผ่านการรับรองไม่ว่าจะเป็น GMP Codex HACCP และก็รวมถึงมาตรฐาน ISO ด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าการันตีในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยได้อย่าง100%ค่ะถัดมานะคะกิ่งอยากจะมาเจาะลึกค่ะถึงตัวของสูตรตำรับ c o r ์ดพ a s สโดยเฉพาะในสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ค่ะที่เราออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับวัย45ขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะเพราะในสูตรนี้นะคะจะประกอบด้วยสรรพคุณนะคะที่โดดเด่นทั้ง3ประการค่ะเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของผิว เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของสายตาค่ะและส่วนที่3ค่ะคือเรื่องเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ข้อต่อค่ะเรียกได้งว่าทั้งผิวกระดูกแล้วก็สายตานะคะ ตอบโจทย์ในคนที่อยากที่จะดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าในวัยสูงอายุหรือว่าวัยกลางคนแน่นอนค่ะถัดมานะคะกินอยากจะมาเจาะลึกให้เห็นภาพให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะถึงความโดดเด่นของสารสก,กัดในสูตรนะคะเริ่มต้นด้วยเรื่องของผิวพรรณเลยในสูตรตำรับนี้นะคะเลือกใช้คอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนนะคะที่มีขนาดเล็กกว่า2 8 0เดลตันและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและนําไปใช้งานได้เป็นอย่างดีซึ่งคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะประกอบด้วยคอลลาเจนไทป์ที่1และไทป์ที่3ค่ะซึ่งมีอยู่ในผิวหนังของเราเป็นจํานวนมากจึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเนียนนุ่มได้เป็นอย่างดีแต่ยังไม่หมดค่ะในสูตรนี้นะคะยังประกอบด้วยโคอนไซคิวเทนจากประเทศญี่ปุน่นซึ่งมีส่วนสําคัญมากๆใน เรื่องของเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะแล้วก็ความชุ่มชื้นแล้วก็รวมถึงเปล่งตังของผิวพรรณด้วยแต่ในสูตรนี้นะคะยังประกอบด้วยสารสกัดที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอไวัยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นหรือว่าสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสและก็ยังรวมถึงช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี UV เพราะในสูตรนี้นะคะมีสารสกัดจากสม้มซิตรัสออรนเทียมสารสกัดจากโรสแมรี่แล้วก็ยังรวมถึงสารสกัดจากมะเขือเทศอีกด้วยค่ะใน ส่วนของดวงตาน,นั้นนะคะต้องบอกเลยว่าใช้สารสกัดนะคะที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือสารสกัดตัวของลูทีนที่สกัดมาจากดอกดาวเรืองค่ะ ซึ่งลูทีนตัวนี้นะคะจะเป็นสารแบบรูปแบบพิเศษค่ะที่เป็นนวัตกรรมนะคะให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถดูซึมแล้วก็นําไปใช้ในร่างกายได้อย่างทันทีและแน่นอนค่ะว่าลูทีนและซีแซนทินนะคะเป็นสารที่มีความสําคัญมากๆที่อยู่ที่ในจอตาของเรานะคะที่บริเวณการรับภาพนะคะหรือที่เรียกว่าจอประสาทตาเนาะซึ่งหน้าที่ของลูทีนและซีแซนทินนะคะมีหน้าที่ทั้งช่วยในเรื่องของการมองเห็นมีหน้าที่ในเรื่องของการปกป้อง นองนะคะจอตาหรือว่า ตัวของกระจกตาของเรานะคะไม่ให้ถูกทำร้ายจากพวกรังสี UV แล้วก็รวมรังสีบูเรด้วยค่ะและส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกระดูกค่ะในสูตรนี้นะคะต้องบอกว่าครบถ้วนมากเพราะในสูตรนี้นอกจากจะมีแคลเซียมรูปแบบใหม่แล้วเนี่ยยังประกอบด้วยคอลลาเจน type 2ค่ะซึ่งคอลลาเจน type 2นี้นะคะจะเป็นตัวที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในร่างกายของเราค่ะซึ่งพบมากในส่วนของน้ำตามข้อต่อค่ะดังนั้นนะคะการทานคอลลาเจน type 2เสริมเนี่ยจ มีส่วนช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อต่างๆได้เป็นอย่างดีและในสูตรนี้ค่ะยังประกอบด้วยสารอาหารอื่นๆอีกนะคะที่มีส่วนช่วยเกี่ยวกับระบบกระดูกแล้วก็เรื่องของข้อต่อไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวของซิงค์สารสกัดจากตัวของวิตามินซีแล้วก็รวมถึงวิตามินดีด้วยค่ะเห็นไหมคะว่านี่แค่คร่าวๆนะคะของสรรพคุณที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสายตาแล้วก็รวมถึงข้อต่อแล้วก็กระดูกทำให้สูตรคอรัส LCQ สูตรใหม่นี้นะคะตอบโจทย์วัยอายุ45ปีขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะพอ,อย่างเข้าวัย45-46เนี่ยอาการเหล่านี้มันจะตามมาเวลาจะลุกจะเดินเนี่ยโอ้ยปวดไปหมดเลยค่ะ ทั้งปวดกระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดหลังมันปวดไปหมดเวลาจะขึ้นลงบันไดแต่ละทีมันทรมานมากลูกล่าสุดก็ซื้ออาหารเสริมคอ,อลลาพันมาให้ป้าลองทานตอนนี้ทานมาได้1เดือนนะคะอาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะก็เริ่มดีขึ้นนะคะแถมยังรู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงแล้วก็อิ่มฟูค่ะสายตาก็เริ่มดีขึ้นมากค่ะ พอทานแล้วอาการมันก็ดีขึ้นจริงๆลูกเลยอาการปวดหลังปวดเดียวก็หายหมดเลยค่ะป้าชงดื่มตอนเช้าทุกวันเลยลูกตอนนี้ป้าแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะลูก mm hmm. ขอละพาพตัวนี้นะคะป้ายกนิ้วให้เลยค่ะ